ฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาตัวไหนดีคะ ไม่ได้คุยเรื่องของใต้ตามานานแล้วเนาะ จริงๆการฉีดใต้ตาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งปราบเซียนเลยนะ คือฉีดให้เต็มเนี่ยไม่ยาก แต่ฉีดให้สวยและไม่เป็นก้อนเนี่ยถือว่าต้องใช้ skill มากๆเลย ปกติเวลาเติมใต้ตาค่ะ เราจะไม่ได้ถมเฉพาะใต้ตาอย่างเดียว เราจะต้องไปดูบริเวณ midface นี่หรือว่าบริเวณหน้าแก้มก่อน ว่ามี volume loss บริเวณจุดนี้หรือเปล่า ซึ่งส่วนมากเนี่ยในคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาลึก ก็มักจะมีปัญหาเรื่องของ mid face volume loss ร่วมด้วย ดังนั้นก็จะแนะนำว่าควรจะปรับบริเวณ mid face ก่อนนะ บางคนน่ะแก้ไขบริเวณ mid face แล้วใต้ตาก็ดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องเติมใต้ตาเลยก็ได้ แต่ถ้าใครที่เติม mid face แล้วแบบใต้ตามันยังลึกอยู่ยังเหลือร่องอยู่ก็สามารถเติมใต้ตาได้นะคะ ทีนี้กลับมาที่คำถามนะว่าฟิลเลอร์ใต้ตาตัวไหนดี ก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่เนื้อเจลเนี่ยค่อนข้างนิ่มมากๆ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนได้นะ เวลาเติมเนี่ยจะต้องค่อยๆหยอดทีละนิด จะต้องเบามือจะไม่ได้แบบพรวบทีเดียวนะ คือต้องค่อยๆแล้วก็ ใจเย็นๆเวลาฉีดนะคะ ถ้ารุ่นที่อังชอบเนี่ยส่วนตัวอังชอบ Restylane Vitallife ซึ่งคุณหมอท่านอื่นอาจจะชอบรุ่นอื่น ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วก็ความถนัดของคุณหมอเลยว่าจะใช้รุ่นไหนในการเติมบริเวณนี้นะ อีกจุดหนึ่งที่ต้อง concern นะคะ ก็คือบริเวณหัวตา บริเวณนี้เนี่ยมันไม่มีไขมันใต้ชั้นผิวเนาะ เป็นผิวหนังแล้วพอเปิดจากผิวหนังไปก็คือชั้นกล้ามเนื้อเลย ดังนั้นการเติมบริเวณนี้เนี่ยจะต้องหยอดแบบน้อยมากๆ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อน ซึ่งเวลาเป็นก้อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นก้อนหลังทำทันทีด้วยนะ มันจะต้องรอเวลาประมาณแบบ 1-2 เดือนถึงจะเห็นว่าก้อนมันชัดขึ้น ซึ่งบางคนยังไม่เคยเติมฟิลเลอร์ก็มีก้อนบริเวณนี้แล้ว ซึ่งอันนี้มันคือกล้ามเนื้อนะคะ มีชื่อด้วยชื่อว่า orbicularis oculi กล้ามเนื้อบริเวณนี้ส่วนมากในคนไทยหรือว่าคนโซนเอเชียจะมีการทำงานค่อนข้าง strong อยู่แล้ว สังเกตดูนะ ยิ้มบางคนก็จะเห็นมันแบบเส้นๆแข็งๆขึ้นมา อันนี้ก็คือมีกล้ามเนื้อมาในที่ strong ยิ่งคนที่มีกล้ามเนื้อบริเวณเนี้ย strong เนี่ย อังแทบไม่เติมเลยนะบริเวณหัวตาก็คือจะเลี่ยงไปเติมแบบ ใต้ตาตรงกลางแล้วก็ด้านข้างแทนนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจที่อยากเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็หาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็เลือกฉีดในสถานพยาบาลกับคุณหมอที่มีประสบการณ์เท่านั้นนะคะ